ผลประกอบการในไตรมาสที่หนึ่งนะครับโดยมียอดขายทั้งสิ้น สามหมื่นสองพันสองร้อยเก้า ล้านบาทนะครับเทียบ year on year เนี่ยก็ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าดู Q on Q แล้วเนี่ยก็โต สามเปอร์เซ็นต์ EBITDA ในไตรมาสที่หนึ่งนะครับก็ สี่พันสองร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนะครับก็ EBITDA margin ก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันกำไรก็ปิดที่ไตรมาสที่หนึ่งก็ เก้าร้อย ล้านบาทหรือ profit margin เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนี้ SCGP เองนะครับก็เน้นเรื่องการปรับตัวในจังหวะที่โลกผันผวนเน้นเรื่อง cash กระแสเงินสดซึ่งต้องถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ strong มากๆของ SCGP ในวันนี้นะครับเราเน้น strategy ที่จะขยายธุรกิจบรรจุภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับผู้บริโภคนะครับแล้วก็ผ่านกลยุทธ์ที่เราเน้นเรื่อง consumer product เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองสัดส่วนของ consumer packaging business ตอนนี้นะครับโตขึ้นมา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
สถานะการเงินนะครับ Net Debt หนี้สุทธิเรายังอยู่ใกล้เคียงเดิมนะครับประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ล้าน ก็จะมีอัตราส่วน Net Debt to EBITDA อยู่ที่ สามจุดสี่ เท่านะครับ ดี อี ที่ หนึ่ง เท่า ต้นทุนทางการเงินเฉลี่ยของไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ไงก็ตาม budget ของเราในปีนี้เราก็คงยังตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านนะครับ ซึ่งประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น ล้านเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ growth นะฮะผ่านการทำ เอ็ม แอนด์ พี หรือว่า organic expansion ในช่วงไตรมาสที่เหลือของปีนี้ ในไตรมาสที่ผ่านมาเรามีการลงทุน หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าล้านบาท ผลิตหลอดฉีดยาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านชิ้นต่อปี เข็มฉีดยาประมาณ หนึ่งร้อย ล้านชิ้น ก็จะเริ่มดำเนินการผลิตได้ในประมาณเดือนมกรานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในธุรกิจเดิมที่เรามีอยู่นะครับ ก็คือ flexible packaging เนี่ยเราได้ไปร่วมลงทุนกับบริษัทโฮวะเป็นบริษัทที่ผลิต pet food แบบเปียก แล้วก็มี access เข้าไปในตัวการทำเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะอันนี้เราเรียกว่าเทคโนโลยีที่ทำตัว retort pouch นะครับ โดยเป็น layer dye lamination สี่ชั้น ก็ถือเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรา แล้วก็เป็นการช่วยต่อยอดนะครับระหว่าง partner ด้วย เราได้รับรางวัล World Corrugated Award ใน สอง ส่วน อันหนึ่งคือเรื่องของการพัฒนาเรื่องการคำนวณ carbon footprint อีกส่วนก็คือเป็นการพยายามเอาพลังงานทางเลือกมาใช้ นอกจากนั้นยังมีรางวัลอีกอันนะครับ ก็คือเรื่องของ Thailand Top Corporate Brand นะฮะในหมวดที่เป็นบรรจุภัณฑ์เนี่ยเราได้รางวัลด้วยเป็นบริษัท packaging ที่มีมูลค่าแบรนด์สูงสุดประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท กลยุทธ์แรกเลยก็คือเรื่องของการสร้างกำไรแล้วก็การสร้างการเติบโตนะครับ ใน คิว หนึ่ง นี้เราก็มีได้เป้า EBITDA ไป สี่พันสองร้อย กว่าล้านบาทนะครับ กลยุทธ์ที่ สอง ก็คือเรื่องของ โอ อี เรามีแผนในการลดต้นทุน หกร้อย ล้าน ในไตรมาสหนึ่งเราก็ลดต้นทุนไปได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ในส่วนของ Solution นะครับ ความเป็น Solution เราได้ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนทั้งหมด อันนี้ก็คือการให้ความสำคัญในเรื่องของนวัตกรรม รวมถึงการพยายามผลักดันให้องค์กรของเราเป็นเรียกว่า marketing oriented company มากขึ้น ส่วนสุดท้ายก็คือกลยุทธ์เรื่อง อี เอส จี นะครับ พลังงานทางเลือกของเราตอนนี้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ละ มีการติดตั้งระบบการทำพลังงานหมุนเวียนต่างๆเพิ่มมากขึ้น
ในแง่การดำเนินงานของ SCGP ของเรานะครับกลุ่มแรกก่อนในอาเซียนต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สี่สิบหก กลุ่มนี้เราก็มุ่งเน้นตลาดที่มีศักยภาพสูงเช่นเอเชียใต้ทำให้เราลดพอร์ตจาก China มากขึ้น ยุโรปเนี่ยโดนภาษีประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ แต่ยังไงยุโรปอย่างเช่นอิตาลีที่เนเธอร์แลนด์หรือที่สเปนก็ยังสูงอยู่ เพราะนั้นอันนึงที่เราเห็นก็คือตุรกีอันนี้ก็ทำให้สามารถ outsource ไปที่ตุรกีอะไรได้ ก็ทำให้ต้นทุนที่ถูกลงเข้าอเมริกาได้ อันนี้คือการที่เราเรียกว่าการปรับตัวไวแล้วก็มี flexibility ประเด็นที่ สอง คือ โอ อี เอ็ม นะครับเพื่อปรับลดกำลังการผลิตแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ ตัวสำคัญที่สุดคือโอกาสทางธุรกิจเรามีอยู่ สิบ ประเทศ โดยเฉพาะในอาเซียน การที่เรา outsource จากประเทศในอาเซียนไปเราโดนสูง การที่เราจะผลิตเอง onshoring offshoring หรือแม้แต่ nearshoring เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราสามารถที่จะ diversify port ที่จะสอดคล้องกับภาษีที่เราเก็บจากแต่ละประเทศ ถ้ามองไปในเวลาที่เหลือของสิ้นปีนี้สิ่งที่เราทำก็คือยังเติบโตในอาเซียนอยู่เพราะว่าการขยายธุรกิจบรรจุภัณฑ์ในอาเซียนเป็นเรื่องที่สำคัญ ประเด็นที่สองหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่องต้นทุนต้องลด cost อยู่ต่อเนื่อง สุดท้ายประเด็นที่ สาม ปีนี้เราจะ transform ธุรกิจของ SCGP เป็น customer centric อันนี้คือ phase ที่ว่าขั้นสูงสุดก็คือเปลี่ยนจาก product centric เป็น customer centric ทั้งหมดเป็นคร่าวๆของผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ หนึ่ง